เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆราคาไม่แพง ให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันแล้วนะครับ คันนี้เป็น Nissan B สิบสี่ ครับ ตัวท็อปซาลูน เป็นรถพร้อมใช้งานเลยนะครับ เครื่อง GA สิบห้า สมบูรณ์ครับ เดินเรียบน้ำมันล้วน เกียร์ออโต้ครับ เปลี่ยนนิ่ม เปลี่ยนครบทุกเกียร์ แอร์เย็น ภายในหอมสะอาดนะครับ ตกแต่งด้วยลายน่ารักน่ารักนะครับ หลังคาเรียบๆไม่มีพลิกคว่ำชนหนัก ตอนนี้ก็รีวิวดูกันรอบๆนะครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบทั้ง สี่ บานครับ ประตูเซ็นทรัลล็อคช่วงล่างเงียบเลี้ยวสุดไม่ดัง ภาษี หกห้า ครับ เอกสารชุดโอนครบ สีสันก็ตามรูปนี้เลยนะครับ โดยรวมแล้วก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่มีผุนะครับ อันนี้เจ้าของบอกว่าผ่อนกับบัตรเครดิตกสิกร ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง สิบ เดือนเลยนะครับ คันนี้บัตรเครดิตกสิกรครับ ราคา สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านเลยครับ เกียร์ออโต้ครับ สวยๆ ภายในสวยสะอาด ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้นะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ